ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะนำท่านมาชมการเรียงกระดูก ศพคนที่เผาแล้วนะครับ เวลาเขา เผาเสร็จนะครับเขาก็จะนี่เป็นส่วนขี้เถ้านะครับ แล้วก็บางส่วนก็จะเป็น เศษกระดูกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะแยกส่วนนะครับว่าจะเรียงยังไงฮะ ครับท่านผู้ชมครับส่วนนี้คือส่วนที่เราตักขี้เถ้าแล้วก็เศษกระดูกนะครับ มาจากเตาเผานะครับ เสร็จแล้วครับเราก็
น้ำได้
หลังจากนั้นครับเอามาจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็แยกกระดูกเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นกระดูกคนนะครับ เป็นกระดูกคนครับ นะครับเขาก็จะแยกครับ เวลาเขาแยกเขาแยกส่วนไหนครับ
เขาแยกส่วนหัว ส่วนแขน
หั
ส่วนขาและลำตัวนะครับ
วแขนขาลำตัวเรารู้ได้ไงว่าเป็นแขนขาลำตัว
คือเป็นการที่กระดูก กระโหลกนี่จะไม่เหมือน
อ๋อกะโหลกไม่เหมือนเพื่อนครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ นี่กระดูกขา นี่กระดูกแขน
เอาขาแขน
ครับ
แล้วก็นี่คือ
นี่คือแขน
นี่คือแขนนะ
และเราจะแบ่งเป็นส่วนซี่โครงต่างหากนะครับ
ซี่โครงก็จะแยกอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อันนี้คือกะโหลก
ครับผม
กะโหลก
ครับ
นะครับเขาก็จะแยกส่วนอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ เขาเรียกว่าวิธีการเรียงกระดูกคนให้เป็นรูปคนใช่ไหม
ครับผมการแปรธาตุ
นะ
เป็นการแปรธาตุ
เป็นการแปรธาตุครับท่านผู้ชมครับแปรธาตุหลังจากเราเผาศพคนเสร็จแล้วครับ
ครับผม
นี่นะครับเอาขี้เถ้ามาแล้วก็เอาส่วนที่เป็นกระดูกนะครับเอามาล้างน้ำแล้วเราก็แยกนะครับ
จากนั้น
นี่ครับ ส่วนที่เหลือก็เอามากองนี่ครับ อ๋อท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะบดกระดูกให้แตกละเอียดใช้วิธีการบดยังไงครับ
เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่ครับใช้เหล็กกด
มีที่บด อ๋อใช้เหล็กกด นะครับเดี๋ยวก็จะบดอ๋อนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่บดกระดูกนะนี่ ครับนี่เขาเรียกว่าวิธีบดกระดูกครับใช้เหล็กกด นี่ครับเป็นกระดูกคนครับท่านผู้ชมครับเราบดละเอียดแล้วเราก็เอามานี่บดแล้วกดให้ละเอียดเลยครับกดให้ละเอียดนะฮะนี่เป็นส่วนของกระดูกครับ นี่กระดูกมนุษย์ครับมาเทน้ำออกครับนี่
ให้เสด็จน้ำ
เอาไว้นะครับมีภาพขาวเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยครับนี่เอามาวางนี่ครับ
ก็ ทำเป็นปั้นเป็นหุ่นของผู้วายชน
อ๋อนะครับก็จะปั้นนะครับหลังจากนี้เขาก็จะปั้นเป็นหุ่นของผู้วายชนครับท่านผู้ชมครับนี่ ไม่ใช่อยู่ๆมาปั้นได้ง่ายๆครับนี่ครับ เขาแยกส่วนนะแยกส่วน
ทำพิธีกรรมเขาเรียกว่า เก็บอธิธาตุนะครับอธิธาตุของผู้วายชนจะต้องให้ครบ32อาการ32จะต้องมีครบในส่วนของผู้วายชนนะ
อ๋อต้องเก็บให้ครบ32 ของอวัยวะของคนนะครับ
ครับ ครับกระดูกก็ต้อง32ชิ้นเหมือนกัน
กระดูกก็ต้อง32ชิ้นครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นรูปคนเลยฮะนี่ครับนี่ แหละครับท่านผู้ชมครับที่เขาเรียกว่าแปรธาตุนะครับแล้วก็เอาส่วนหนึ่งของกระดูกแล้วเอามาบดให้ละเอียดนะครับแล้วก็เมื่อปล่อยให้น้ำสะเด็ดน้ำเลยนะครับก็จะเอามาประกอบเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับเป็นรูปคนที่ครบอาการ32ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับเริ่มจากส่วนหัวครับท่านผู้ชมครับนี่เป็น กะโหลกนะครับกระดูกกะโหลกนะครับนี่กระดูกที่เป็นส่วนกะโหลกครับนี่กระเรียงตรงนี้ฮะ นะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อกี้ครับที่เราแยกส่วนนะครับเราก็เอามาเรียงในส่วนที่เป็นกะโหลกนะครับ สมมติว่าเป็นส่วนหัวครับกะโหลกก็คือส่วนหัวครับท่านผู้ชมครับเรียงจากกระดูกกะโหลกนะฮะแล้วก็มาที่คอมาที่คอแล้วก็มาที่แขนนะฮะ นี่ครับนี่ครับ คือกระดูกที่เราเก็บมาเราแยกส่วนไว้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เนี่ยครับ หมอก็แยกส่วนไว้เป็นที่เรียบร้อยครับนี่นะครับ แล้วเราก็มาเรียงมือคือมือคอคือคอกะโหลกก็คือกะโหลกครับนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นซี่โครงครับข้างละ5ครับนี่ฮะ ครับตอนนี้เป็นการเรียงซี่โครงครับซี่โครงข้างละ5นะครับ นี่ซี่โครงครับ ซ้าย5ขวา5นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับชีวิตคนเราก็มีแค่นี้ครับเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปฮะพอเราเอามาเผาเสร็จก็กลายเป็นเถ้าถ่านกลายเป็นกระดูก นะครับแบบนี้ครับ นี่ข้างละ5ครับเป็นซี่โครงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ หมอก็จะเรียงครับเรียงกระดูกขาครับตอนนี้เป็นกระดูกขาอยู่ครับ
ตามมาเหมือนกัน
อ๋อกระดูกก็ข้างละ5เหมือนกันครับให้ครบ5ชิ้นครับซี่โครง5แขน5กระดูก5ครับแต่คอ1ฮะแล้วก็มันมีกระดูกนะท่านผู้ชมครับที่กระโหลกใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ขา5นะครับให้ครบ32ครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วครับท่านผู้ชมครับว่า32นั้นมันมาจากอะไร กระดูกครบ32ชิ้นใช่ไหมครับหมอ
ครับ
อ๋อนะครับ ขา2ข้างเป็น10ซี่โครง2ข้างเป็น10นะครับแขน2ข้างเป็น10 30แล้วก็มีหัวกับ คอ
หัวนับเป็นหนึ่ง
หัวนับเป็น1คอนับเป็น1ครบ32ครับ เนี่ยครับหมอก็จะนับครับข้างละ5ครบแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ นะครับแล้วก็นี่ครับสิ่งที่ท่านเห็นครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเสร็จ การเรียงอาการอะไรนะเขาเรีย
32
กว่าอาการ32ของมนุษย์ครับนะครับกระดูก32ชิ้นครับ
นี่แขน5นะครับแขน5ชิ้น
แขน5ชิ้น
ขวา5ชิ้นซ้าย5ชิ้นเป็น10นะครับ 10ซี่โครงข้างละ5เป็น20นะครับ
ครับผม 20 ครับผม
20ขาข้างละ5เป็น30
ครับผม
31 1ที่คอและหัวเป็น 32 นับเลย
หัวเป็น 32ครบ 32ครับท่านผู้ชมครับนี่กระดูกมนุษย์ที่เราได้ทำการเผา นะครับ แล้วก็กลายมาเป็นข้าวถ่าน แล้วก็เป็นเศษกระดูกที่เหลือเราก็เอามาเรียงแบบนี้ครับครับเดี๋ยวคุณหมอก็จะพลิก
ครับ ครับเมื่อผู้วายชนนะครับเรียงกระดูกได้ครบอาการ 32 แล้วนะครับ เราจะต้องบอกผู้วายชนว่าคุณพ่อชวนพรหมจารีบัดนี้คุณพ่อชวนได้เกิดมาแล้วในโลกนี้ แล้วก็ได้
ได้ตายก็หมุนหัวไปทางด้านทิศตะวันตกครับผม
ตายนะครับเกิดหัวไป ทางตะวันตกครับ หลังจากนั้นคนเราเชื่อตามหลักศาสนาพุทธนะครับ
หลังจากนั้น
ว่าตายแล้วจะไม่สิ้นสูญนะครับ จะต้องมีการเกิดอีกครั้งหนึ่ง
เกิดใหม่ก็หันหัวไปทางทิศตะวันออกอีกครั้งหนึ่ง
มีการเกิดทิศตะวันตกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะจัดนำผ้านะครับมาคลุมอัฐิของท่านเพื่อที่จะรอพรุ่งนี้
ผู้ชมครับ หลังจากนั้นเขาก็เอาผ้าคลุมแบบนี้ครับ แล้วก็รอวันพรุ่งนี้นะครับ ที่ จะ ให้พระสงฆ์นะครับ มาสวด นะครับ เพื่อที่จะทำบุญไปเกิดใหม่ครับ นะครับ นี่หมอก็ประพรมน้ำให้ดับสนิทนะครับ แล้วก็ครับท่านผู้ชมครับ นี่เขาเรียกว่าอังคารนะครับ อังคารหมอบอกว่าอังคารก็คือ ขี้เถ้านะครับ ไม่ใช่กระดูกนะครับ นี่ครับ ส่วนที่อยู่ด้านหน้านี้เป็นกระดูกนะครับ แล้วก็ขี้เถ้าครับ เพื่อที่จะนำไปลอยอังคารในวันพรุ่งนี้ครับ